สวัสดีครับ
เสียงมาเสียงมา
รอเรามาเนิ่นนานเพียงดวงใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนาว แล้วคง ที่แข็งจนใจมันแทบทนไม่ไหว
ชีวิตจะไม่ยากเย็นขนาดไหน สองมือจะมีแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังจะไม่ท้อใจ
ในคืนที่ฟ้ายังไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดนิ่ง อย่างไรเราคงต้องเดินไปข้างหน้า เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตมันเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจ แค่เพียงใจเราเท่านั้นไม่ไหว ชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมายในคืนที่ฟ้ายังไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า แสงลงไปจะไปให้ถึงแสงสุดท้าย พัทยา
ในคืนเหน็บหนาว แม้ว่าฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงสิ้น ทางยาวไกลก็หัวใจ
ภาวนาให้ความมืดนี้ ขอให้รักยังคง ของเราอยู่เติมกำลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคงอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักจะเป็นสายลำไปในคืนที่ลงจากนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตามเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายเราได้ที่ปลายท้องฟ้ามีแสงอะไรจะไปให้ถึงแสงสุดท้าย วัยรุ่นเสียงมาแล้ว
ขอเสียงดัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รุจสุรุจครับผม
สวัสดีค่ะน็อตค่ะ
สวัสดีครับกันนภัทร
สวัสดีครับโตโน่ภาคินครับ
สวัสดีครับตูมตามยุทธนาครับ วันนี้พวกเรา5คนเตรียมอะไรมันๆมามอบให้แน่นอน พร้อมจะมันกันหรือยัง
ตูมตามตูมตามตูมตามพี่จะเตือนด้วยความรักและความหวังดีที่มีต่อน้องเลยนะ
ยังไงครับ
การที่เรามางานใหญ่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่างานแบบ international นะ
ผมขอสำเนียงอีกทีพี่
international เราจะมาเกิดนำแบบนี้ไม่ได้ ดูและศึกษาไว้ก่อนอื่นขายเหยียบ character ก่อนเลย
โอเค
character เขาผมขอเปิดแอคโคกันนะ สวัสดีครับ เขาจริงๆนะ พัทยา ขอเสียงหน่อยแล้ว กัน พี่ว่าพอแล้ว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นงานวัดไป
โอเคพอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
พูดธรรมดาก็ได้พี่จะบอกว่าวันนี้นะครับผมพวกเราทุกคนนะครับเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ใช่ไหมครับนท
ใช่ค่ะ
เราเตรียมเพลงมามากมายใช่ไหมครับนท
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีแต่ความสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
พัทยาจะไม่ผิดหวัง
ใช่ค่ะ
โอ้น็อต
รถ
นี่ใจคอจะพูดแต่ใช่ค่ะใช่ไหมเนี่ยฮะ
บางครั้งมันก็
ใช่ค่ะ
ทำมาหากินกันง่ายเกินไปนะ
แหมพี่เล่นพูดซะสาวๆกรี๊ดขนาดนี้แล้วจะเหลืออะไรให้นุชพูดอีกอะคะ พี่เล่น
นั่นไงล่ะ
หนุ่มๆขอเสียงหน่อย
โอ้ เยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ฮะ
ที่เราต้องทำอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะต้องการ present ให้กับทุกคนรู้ว่าเราเตรียมตัวมาดี
ไม่ว่า
จริงๆแล้วเราก็พูดกันไปหมดแล้วครับ
ครับ
คนบางคนก็ได้ช่วยกันทำมาหากินบ้าง
ถูกต้องครับ เขายืน
ไอครับ ไอรุธเบายังไงครับผม
นี่เหรอ
จริงๆพี่ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างของพี่เนี่ยนะมันบอกอยู่ในเพลงหมดแล้ว
โอ้
พี่ครับ พี่พูดอย่างนี้ตูมตามก็เป็นขี้ตมสิครับ
เฮ้ย คน พูดมาคำเดียว ลูกสมุนเลยนะครับเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
เอาเป็นว่าผมขอยกเวทีนี้ให้กับรุจสุภรุจครับผม
ขอบคุณแบงค์